แกงอ่อมพวงไข่ไก่แซ่บๆหอมๆจ้ะพี่น้องจ้าแกงอ่อมพวงไข่ไก่จ้าวันนี้ไปดูวิธีทำกันเลยจ้า สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวคือเก่าเด้อจ้าพี่น้องจ้ายามมาเช้าแบบนี้กะเข้าครัวคือเก่าจ้าพี่น้องจ้าไปเบิ่งนำกันเลยเด้อค่ะว่ามื้อนี้แม่น้องวุ้นได้อีหยังมาเฮ็ดสู่พี่น้องกินจ้าไปเบิ่งนำกันเลยจ้า จ้าพี่ พี่น้องจ้าสำหรับเมนูมื้อนี้ของแม่น้องวุ้นแม่น้องวุ้นสิแกงอ่อมพวงไข่ไก่เนาะค่ะเนาะแกงอ่อมพวงไข่ไก่นี่จ้าแม่น้องวุ้นกะได้เตรียมเครื่องปรุงไว้เมื่อสุย่างแล้วเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็สิเป็นเครื่องที่ตำไว้เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะไอ้ตะไคร้ใบมะกรูดหอมแดงแล้วก็พริกเด้อจ้าเด้อตัวนี้ก็สิเป็นพวงไข่ไก่ที่ล้างทำความสะอาดไว้เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะนี่ถ้านี่ก็สิเป็นผักต่างๆเด้อค่ะพี่น้องจ๋าผักมาเป็นถาดเลยมะเขือต้นหอมผักชีลาวแล้วก็ใบแมงลักส่วนนี้ก็สิเป็นลูกโดดพี่น้องจ๋าลูกโดดเนาะค่ะเนาะทางนั้นก็สิเป็นเครื่องปรุงต่างๆค่ะไปค่ะไปลงมือเฮ็ดแกงอ่อมเครื่องในไก่เป็นพวงไข่เด้อค่ะแกงอ่อมพวงไข่ไก่เด้อค่ะเด้อแกงอ่อมพวงไก่ไข่ค่ะไปค่ะไปเฮ็ดนำกันเลยจ้า จ้ามาลงมือเฮ็ดกันเลยจ้าแม่น้องวุ้นก็สิเอาน้ำหยอดลงไปอันนี้เป็นน้ำล้างโคกที่เฮาตำเครื่องมันเด้อจ้าเด้อ หยอดลงไปนิดนึงค่ะ ใส่เครื่องที่ตำไว้ลงไปเลยค่ะ ตะไคร้พริกหอมแดงใบมะกรูดเด้อค่ะเด้อ ใส่ไอ้พวงไข่ลงไปเลยค่ะ เฮาสิคั่วจนว่าพวงไข่สุกเนาะค่ะเนาะพี่น้องจ๋า คั่วไปจนพวงไข่เฮาสุกพุ่นละจ้าพี่น้องจ๋าพวงไข่มันก็สิมีเครื่องในไก่ก็คือตับไก่กึ๋นไก่แล้วก็พวงไข่มันเนาะจ้าเนาะ คั่วไปจนมันสุกพุ่นละจ้าพี่น้องจ๋าเฮาจังสิมาปรุงมาหยังกันเนาะค่ะเนาะ คั่วให้มันหอมค่ะที่เฮาคั่วมันหอมเพื่อสิบ่ให้มันคาวเด้อจ้าพี่น้องจ๋า ก็สิเป็นแบบนี้เนาะค่ะเนาะ พวงไข่เริ่มสุกเฮาสิใส่มะเขือลงไปได้เด้อจ้าพี่น้องจ๋าเพราะว่ามะเขือมันเป็นแนวสุกยากเนาะค่ะเนาะ ใส่มะเขือลงไปเลยจ้า คั่วจนมะเขือสุกจ้าบัดนี้ ว่าสิเฮ็ดหน่อยๆก็ได้เต็มหม้อคือเก่าพี่น้องจ้าหยอดน้ำลงไปอีกจ้า รอให้บักเขือสุกเขาจังสิมาปรุงหม้อเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเฮารอให้บักเขือสุกเฮาจังสิมาปรุงหม้อเด้อค่ะเด้อแม่น้องวุ้นก็สิปิดฝาหม้อไว้สักก่อนเนาะค่ะเนาะให้บักเขือมันสุกค่ะ นี่ค่ะเดี๋ยวจังมาเบิ่งกันจ้า มาเบิ่งหม้อของเฮาเลยค่ะพักไว้สักพักหนึงแล้วเนาะค่ะเนาะว่าบักเขือเฮาสุกไปนี่จ้าพี่น้องจ้า มะเขือเริ่มสุกแล้วเฮาก็สิปรุงหม้อเลยเด้อจ้าบัดนี้พี่น้องจ้า ปรุงหม้อเลยค่ะ ปรุงกันเลยจ้า ปรุงหม้อกันเลยเด้อจ้า ใส่ผงชูรสลงไปจ้าพี่น้อง ผงชูรส รสดีค่ะ ขาดบ่ได้พี่น้องจ๋า นี่ น้ำปลาร้าเขย่าก่อนนะจ๊ะ ใส่ปลาแดกค่ะ ชูบ ทัพพีหนึ่งก่อนจ้ะ เดี๋ยวเฮาจังซีมเบิ่งจังใส่อีกเด้อค่ะ คนให้เข้ากันเลยจ้าพี่น้อง คนให้มันทั่วถึงเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ปรุงแล้วก็สิออกมาหน้าตาแบบนี้ละค่ะพี่น้องจ้า แม่น้องวุ้นมักน้ำหน่อยๆ ส่ำนี้ละจ้า พอได้ซดได้จ้ำเนาะ สำหรับแกงอ่อมพวงไข่ไก่เด้อพี่น้องจ้า นี่ค่ะ เดี๋ยวเฮาซิมเบิ่งหม้อ ถ้ามันแซ่บมันนัวแล้วเฮาก็สิใส่ผักเนาะค่ะเนาะ มันก็สิออกมาหน้าตาแบบนี้เด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวให้เบิ่งใกล้ๆ จ้าพี่น้องจ้า นี่จ้าพี่น้องจ้า แกงอ่อมพวงไข่ไก่แล้วจ้าพี่น้องจ้า นี่ก็สิเป็นหน้าตาแบบนี้ละจ้า จ้าพี่น้อง แม่น้องวุ้นก็ได้ซิมหม้อเบิ่งแล้วเด้อ มันแซ่บแล้ว แม่น้องวุ้นก็สิใส่นี่จ้าพี่น้อง ลูกโดดจ้า ลูกโดดลงไปเลยค่ะ ลูกโดด ลูกโดดจ้าพี่น้องจ้า นี่ ใส่ลูกโดดแล้วก็ใส่ผัก ก็มีต้นหอมค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ต้นหอม ผักชี ใบแมงลักค่ะพี่น้อง ผักเต็มหม้อหมอกกอกเลย ใส่ลงไปเลยค่ะ มีผักหยังเฮาก็ใส่ลงไปพี่น้องจ้า คนจ้าพี่น้องบัดนี้ ผักหลายๆ ก็ยุบลง บ่มี ย่างหน่อยๆ คือเก่าละจ้า คนไปค่ะ จนคนไปค่ะ นี่เห็นบ่ ใส่ผักใส่หยังลงไปแล้วมันก็สิออกมาหน้าตาแบบนี้แหละค่ะ สำหรับแกงอ่อมพวงไข่ไก่เด้อพี่น้องจ๋า นี่เป็นจั่งใด เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า นี่ค่ะพี่น้องจ๋า ใส่ผักใส่หยังเรียบร้อย ซิมหม้อเรียบร้อยแล้ว หน้าตาก็สิออกมาแบบนี้เนาะค่ะเนาะ อุ้ยตาย ผักเฮาใส่หลายๆ ก็ยุบลงก็สิเหลือแค่นี้ละค่ะพี่น้องจ๋า เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า สำหรับอ่อมพวงไข่ไก่เนาะค่ะเนาะ พวงไข่ไก่ นี่แหละค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเฮาไปตักใส่ถ้วยเสิร์ฟลุงป้าน้าอากันเลยจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า นี่จ้าพี่น้องจ้า สูตรของแม่น้องวุ้นก็คือบ่ใส่ดอกค่ะถ้วย ใส่ถาดพาข้าวเลยค่ะ มันจั่งสะใจ เล็กๆ ไม่ใหญ่ๆ ทำค่ะพี่น้องจ้า ของแม่น้องวุ้น เดี๋ยวเฮาก็สิเทเลยค่ะ เทลงใส่ไอ้ถาดพาข้าวเลยเด้อค่ะเด้อ ฮ้อนจ้ะพี่น้อง เทเลยจ้า นี่เนาะค่ะเนาะ แกงอ่อมพวงไข่ไก่ของเฮา บัวลงเลยพี่น้อง นี่ เรียบร้อยจ้ะพี่น้องจ้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวแม่น้องวุ้นขอจัดแต่งหน้าให้มันสวยๆกันเด้อค่ะ นี่ค่ะพี่น้องจ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะสำหรับแกงอ่อมพวงไข่ไก่เด้อพี่น้องจ้าแกงอ่อมพวงไข่ไก่เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟลุงป้าน้าอาแล้วจ้าอายห้วยๆหอนๆเลยจ้าพี่น้องจ้ากินกับข้าวเหนียวหอนๆสดน้ำน้ำจำน้ำไปน้ำแซ่บขนาดจ้าพี่น้องจ้าเสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า ไปค่ะไปกินนำกันเลยจ้ากะสิกินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆคือเก่าละจ้าพี่น้องนี่ข้าวเหนียวเฮากะนึ่งมาไว้เป็นก้องเรียบร้อยแล้วเด้อค่ะเด้อนี่เนาะค่ะเนาะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ไปค่ะไปกินนำกันเลยจ้า แกงอ่อมพวงไข่ไก่แซ่บๆหอมๆจ้าพี่น้องจ้า ไปเลยจ้า จ้าพี่น้องจ้าสำหรับเมนูมื้อนี้ของแม่น้องวุ้นก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเด้อค่ะเด้อเมนูมื้อนี้ก็คือแกงอ่อมพวงไข่ไก่เด้อพี่น้องจ้าแกงอ่อมพวงไข่ไก่ใส่ผักหลายๆหอมๆเนาะค่ะพี่น้องจ้าแวะเข้ามากินนำกันเด้อจ้าพี่น้องจ้าส่วนผู้ใดมักผู้ใดชอบคลิปของแม่น้องวุ้นก็เข้ามาเยี่ยมมาให้กำลังใจกันได้เด้อจ้าเด้อที่สำคัญก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกิ๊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 งกดสับตะไคร้ให้ช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวด้วยนะคะสำหรับมื้อนี้แม่น้องวุ้นขอตัวลาไปก่อนค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าพี่น้องจ้าขอบคุณหลายๆจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ บ๊ายบายค่ะ